แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน เงินลดค่าไฟค่าน้ำ มีเงินโอนเข้าแล้ว วันนี้เงื่อนไขได้รับสิทธิ์ ส่วนลดมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง สำหรับคนที่ยังไม่ทราบ หรือยังไม่ลงทะเบียนรับสิทธิ์นะคะ เรามาดูรายละเอียดกัน และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ โอนเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนเงินลดค่าไฟค่าน้ำงวดวันที่ สิบแปด มีนาคมนะคะ วันนี้กรมบัญชีกลางโอนเงินเข้าให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์แล้ว และสำหรับเงื่อนไขการรับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ส่วนลดค่าไฟค่าน้ำต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นมาดูกันนะคะ สิบแปด มีนาคมมีเงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือนนะคะ ท่านจะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท ส่วนที่เกินจาก หนึ่งร้อย บาทผู้ถือบัตรจะเป็นผู้ชำระเอง และสามารถถอนเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้นะคะ และหลังจากนั้นกรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐงวดสุดท้ายอีกรอบก็คือ ยี่สิบสอง มีนาคมนะคะ กรมบัญชีกลางโอนเงินประจำเดือนรอบสุดท้าย สามารถกดเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ สำหรับผู้มีบัตรประจำตัวคนพิการ ได้รับเบี้ยความพิการ จะโอนเข้าบัญชีธนาคารที่ท่านได้แจ้งไว้จำนวน แปดร้อย บาทนะคะ เบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือน โอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมเป็น หนึ่งพัน บาทนะคะ สำหรับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ และก็เบี้ยความพิการโครงการเราชนะ สำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ผ่านบัตรประชาชน เช่นผู้ป่วยติดเตียง พิการ ผู้ป่วยสูงอายุ จำนวน สองร้อย บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือน เริ่มตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงเมษายนนะคะ สามารถกดเป็นเงินสดได้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทย และรายการวันที่ ยี่สิบสอง นี้สามารถถอนกดเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้นะคะ มาอัปเดตนะคะสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่ ซึ่งคาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ในช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คุณสมบัติผู้ลงทะเบียนรอบใหม่เบื้องต้นนะคะ สัญชาติไทยมีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ไม่เป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจผู้ต้องขังแล้ว มีรายได้ส่วนตัวเฉลี่ยครัวเรือนต่อคนไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ไม่มีทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝาก สลากพันธบัตรและตราสารหนี้ภาครัฐ เฉลี่ยเกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนนะคะ จะต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์เกินกำหนด เช่นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์พื้นที่ไม่เกิน ยี่สิบห้า ตารางวา ห้องชุดไม่เกิน สามสิบห้า ตารางเมตร ส่วนที่ดินเพื่อการเกษตรไม่เกิน สิบ ไร่ ที่ดินทั่วไปไม่เกิน หนึ่ง ไร่ ไม่มีบัตรเครดิตนะคะ ไม่มีเงินกู้เกินที่กำหนด เช่น กู้สำหรับที่อยู่อาศัย ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาท วงเงินกู้รถยนต์ไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท ในส่วนของการลงทะเบียนรับส่วนลดค่าน้ำค่าไฟนะคะ สำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน สามารถขอลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้ที่การไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ในส่วนของส่วนลดค่าน้ำประปาก็เช่นเดียวกันนะคะ ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ได้ที่การประปานครหลวงและการประปาส่วนภูมิภาคนะคะ อัปเดตล่าสุดสำหรับรายการโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ